สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณพหุนามนะครับ ซึ่งนักเรียนก็คงมีพื้นฐานในการคูณมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องการคูณพหุนาม สำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นครับหรือตอนปลายก็ใช้ได้นะครับ สังเกตไหมครับครูให้พหุนาม x บวก a เป็นพหุนามตัวแรก คูณพหุนามตัวที่2คือ x บวก b นะครับขั้นแรกนักเรียนสังเกตไหมครับการคูณเราใช้คุณสมบัติการแจกแจงนะครับ x คูณ x ได้ x กำลังสองนะครับ ต่อไป x คูณ b ครับ x คูณ b ได้ bx ตรงนี้ถูกไหมครับ อันนี้คุณขอใช้ตัว x คูณก่อน ต่อไปตัวที่2คูณ a คูณครับ a คูณ x ก็ได้ ax เห็นไหมครับ เครื่องหมายบวกนะครับ a คูณ b ก็ได้ ab ถูกไหมครับ โดยที่ a กับ b คือค่าคงที่ค่าของตัวนะครับและในโจทย์กำหนดมาให้ x นี่คือตัวแปร อีกรอบหนึ่งครับ การคูณก็ใช้คุณสมบัติการแจกแจง x คูณ x ครับเห็นลูกศรสีแดงนะ x คูณ x ได้ x กำลังสอง ครับ x คูณ b ก็ได้ bx ครับ a คูณ x ก็ได้ ax a คูณ b ก็ได้ ab นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มการคูณกัน นะครับ เราให้เราพิมพ์ค่านี้ได้เลย20ที่กำหนดไว้นะครับ a ตัวสีแดงตรงนี้นะครับ อันนี้ค่า b ในนี้คูณ a เป็น 1 b เป็น 1 ก็ได้ x บวก1คูณ x บวก1เมื่อคูณนะ x คูณ x ได้ x กำลังสองถูกไหมครับ x คูณ1ได้ 1x เก็บไว้ก่อน ต่อไป1คูณ x ได้ 1x 1x กับ 1x บวกกันก็เป็น 2x ตัวสุดท้าย1คูณ1ได้1ถูกไหมครับ ตัวต่อไปดูครับ คูณให้ b เป็น2 x คูณ x ได้ x กำลังสองถูกไหมครับ x คูณ2ได้ 2x เก็บไว้ก่อน x คูณ2ได้ 2x ต่อไป1คูณ x ได้ x 1x กับ 2x บวกกันก็ได้เป็น 3x ตัวสุดท้าย1คูณ2ได้2ถูกไหมครับ การคูณอย่างนี้จะได้4เทอมขึ้นมานะครับ เทอมที่เหมือนกันเราก็รวมกันบวกกัน มันก็ลดรูปมาเหลือ3เทอมนะครับ นี่ฮะ1 2 3 4 นี่คือ4เทอม แต่ a x กับ bx บวกกันได้ถูกไหมครับ ถ้าเราดึงตัวรูปออกมามันก็วงเล็บ a บวก b คูณกับ x นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ เราเปลี่ยนให้ a เป็น 4 b เป็น2นะครับ x คูณ x ได้ x กำลังสองถูกไหมครับ x คูณ2ถ้าตรงนี้ก็คือ 2x ถูกไหมครับ4คูณ x ได้ 4x 4คูณ2ได้8ตรงนี้นะครับ แล้วบวกกัน 2x บวก 4x มันก็ได้ 6x ทันไหมครับ แต่ถ้างงก็ x คูณ x ได้ x 2 4คูณ2ได้8นี่ก่อน ต่อไปตัวกลางก็ x คูณ2ได้ 2x 4คูณ x ได้ 4x ก็บวกกันเป็น 6x นั่นเอง โอเคนะครับ มาเปลี่ยนต่อไปครับ A เป็น 6 B เป็น 5 บ้างนะครับ x คูณ x ได้ x 2ดูนี้ก็ได้ครับ x คูณ 5 ได้ 5x 6 คูณ x ได้ 6x นะครับ 5x บวก 6x ก็ได้ 11x ถ้าบวกกันเลยนะครับ 6 คูณ 5 ก็คือ a คูณ b ก็ได้ 30 โอเคไหมครับ ต่อไป b เป็น 8 a เป็น 8 บ้างเหมือนกันเลยฮะ x คูณ x ได้ x 2ตรงนี้นะครับ x คูณ 8 ได้ 8x เก็บไว้ก่อนนะครับ8คูณ x ได้ 8x เก็บไว้ 8x กับ 8x บวกกันก็ได้ 16x นะครับตอนนี้รวมพจน์ก็ได้ ต่อไป8คูณ 8 ก็คือ a คูณ b ได้ 64 โอเคไหมครับตัวต่อไปครับ โอ้ย b เป็น 9 x คูณ x ได้ x กำลัง 2 x คูณ 9 ได้ 9x 8คูณ x ได้ 8x 9x บวก 8x ก็ได้ 17x นะครับต่อไป8คูณ 9 ก็คือ a คูณ b ได้ 72 ครับ b เป็น 13 a เป็น 12 ดูนะครับ x คูณ x ได้ x กำลัง 2 เดี๋ยวตรงนี้ x คูณ 13 ได้ 13x 12 คูณ x ได้ 12x 13x บวก 12x ได้ 25x 12 คูณ 13 ก็คือ a คูณ b ก็ได้ 156 โอเคไหมครับนักเรียนคงจะได้ไอเดียนะครับอันนี้ครูขอคิดคะแนนดูนะครับนักเรียนสังเกตคำตอบนักเรียนตรงไหม นะครับก็ลองดูในใจนะครับหรือนั่งคำนวณดูที่บ้านถ้าคุณใครก็ replay วิดีโอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับตัวเลขที่คูณออกมานะครับครูยกหนึ่งค่า a b ให้ นักเรียนพอจะทำได้นะครับลองดูตัวอย่างที่ครูให้มาแล้วลองมาคูณดูว่าตรงกันไหมนะที่ครูเฉลยมานะครับ ครับภาพเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ครูคิดว่านักเรียนคงพอเข้าใจ concept ของการคูณพหุนามนะครับอันนี้ในรูปของการเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอเพียงทบทวนให้นักเรียนได้ศึกษาความรู้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ